Don't miss.
สวัสดีค่ะ รัฐบาลโดยกระทรวงการคลังเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะ ร่วมทำความดีมีความรักความสามัคคี ด้วยการเป็นเจ้าของสายรัดข้อมือเฉลิมพระเกียรติและ VCD ภายใต้สีชมพู สื่อตัวแทนแห่งการสร้างความรักความสามัคคีของคนไทยค่ะ สืบเนื่องจากภาพแห่งความประทับใจในปี 2552 ที่ผ่านมา ดังนั้นในปี 2553 นี้นะคะ กระทรวงการคลังจึงได้จัดทำโครงการผลิตและจำหน่าย สายรัดข้อมือสีชมพูเฉลิมพระเกียรติ ความสุขของพ่อความสุขของคนไทย พร้อมทั้งวิดีทัศน์จากงานความสุขของคนไทยใต้แสงพระบารมี โดยรายได้ทั้งหมดจะนำขึ้นทูลเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยค่ะ ร่วมเป็นเจ้าของสายรัดข้อมือสีชมพู และ VCD ประมวลภาพความประทับใจเพื่อเสริมสร้างความรักความสุข และความสามัคคี ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะ สวัสดีค่ะ
Don't miss.